สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ หายไปหลายวันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม ส่วนแม่หมอก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ในเรื่องของเสียงนะคะ แต่ก็พอที่จะมา อ่านไพ่ได้บ้างแล้วนะคะ ก็ทนฟังเสียงกันสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้หายคิดถึงเนาะ วันนี้แม่หมอได้ไพ่สำรับใหม่มาด้วย แล้วก็ เป็นหัวข้อที่ว่าข้อความด่วนที่คุณควรรู้นะคะ ในตอนนี้คือเรื่องอะไร มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ เสียงยังไม่ 100% เท่าไหร่นะคะ ทนฟังสักนิดนึง แต่แม่หมอคิดถึงพวกคุณแล้ว ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อน คุณได้เด็กถือไม้แล้วก็สองไม้เท้า ตอนนี้มีโปรเจกต์ที่จะทำ อะไรอยู่ สักเรื่องหนึ่งอ่ะ มันเป็นโปรเจกต์ ที่คุณอาจจะเริ่มทำมันแล้วก็ได้นะ แต่คุณต้องการทำมันให้ดีกว่านี้ คุณต้องการพัฒนาสิ่งนี้ให้มันเติบโตขึ้น มันดีขึ้น มันขยายขึ้น ทำในสิ่งที่คุณทำให้มันดีขึ้น เติบโตขึ้นประมาณนี้ มาดูเพิ่มอีก3ใบนะคะ สองไม้เท้าก็ออกอีก เหมือนคุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ 10 เหรียญ สองไม้เท้า 10 เหรียญ แล้วก็ 6 เหรียญ ได้สำรับเป็นราชาถือถ้วย พลังงานของคุณ คุณน่าจะวางแผนเกี่ยวกับการเงินการงาน ในชีวิต มีโปรเจกต์ที่จะทำอาชีพเสริม บางคนทำอาชีพเสริมนะ บางคนทำงานเสริมเพื่ออยากที่จะหารายได้ เพิ่มขึ้นมาเจือจุนครอบครัว หรือบางคนทำแล้วแล้วก็ได้เม็ดเงิน จากอาชีพเสริม คุณเห็นเม็ดเงินนั้นแล้ว แล้วคุณก็ดีใจมาก แล้วก็ คุณอยากจะทำมันให้ดีขึ้นน่ะ มันเหมือนได้รับ แม่บอกว่าคุณได้รับเงินจำนวนหนึ่งจากการทำอาชีพเสริมหรือจากการทำอะไรบางอย่าง ที่มันเป็น passion ของตัวคุณ คุณรู้สึกดีมาก แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ดีนะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะทำต่อ มันน่าจะไปได้ดี มันน่าจะไปได้สวย ตอนนี้พลังงานของคุณดีในเรื่องนี้มีกำลังใจในเรื่องนี้แล้วก็อยากทำมันต่อด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคุณอยากทำมันต่อแล้วคุณเห็นถึงประโยชน์อ่ะ คุณเห็นถึงสิ่งที่มันได้กลับคืนมา อย่างน้อยอ่ะมันได้ความภาคภูมิใจ คุณรู้สึกภาคภูมิใจคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกอบอุ่นใจ นั่นคือส่วนสำคัญ นั่นคือส่วนสำคัญและคุณอยากทำให้มันดีขึ้นน่ะ แล้วมาดูกันว่าข้อความด่วนนะคะที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้ ข้อความด่วนที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องอะไรคะ6เหรียญ2ไม้เท้าพยายามขึ้นมากๆเลยนะ2ไม้เท้า คุณจะได้เติบโตนะเดี๋ยว เปิดไปเรื่อยๆก่อน10เหรียญ เด็กถือดาบ แล้วก็เดอะซัน ข้อความด่วนที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้5ถ้วย ใต้สำรับเป็น5ถ้วยสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะก็คือ คุณไม่ต้องห่วงนะว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นอยู่สิ่งที่คุณเจออยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้ มันจะไม่โอเค ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นเลยเพียงแค่คุณทำมันลงไปแล้วนั่นคือความพอใจนั่นก็คือความสำเร็จ คุณได้ลงมือทำไปแล้วในสิ่งที่คุณต้องการทำนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มหาศาลมากๆมันคือสิ่งที่มีค่ามากๆมากกว่าผลตอบแทน มากกว่าผลพลอยได้ที่คุณจะได้รับ จากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำ จากสิ่งที่คุณได้ตั้งใจทำ มันคือความภาคภูมิใจ มันคือการเติบโตทางด้านภายในจิตใจของคุณ คุณจะสังเกตได้เลยว่า คุณมีกำลังใจมากขึ้นในการใช้ชีวิต มันเหมือนคุณเปิดรับได้มากขึ้น เปิดรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตได้มากขึ้น คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมได้มากขึ้น จากการที่คุณเข้าใจแล้วว่าคุณสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ แม่หมอเชื่อได้ว่า คุณที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณรู้ และคุณก็อิ่มเอมใจ ว่าสิ่งที่คุณทำลงไปถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ได้ พิเศษที่สุดบนโลกใบนี้ หรือพิเศษที่สุดสำหรับคนอื่นแต่มันพิเศษที่สุดสำหรับคุณ มันคือความภาคภูมิใจ ที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกก็ได้อะ คุณมีมันอยู่กับตัวของคุณ คุณมีมันอยู่ในใจของคุณแล้วมันคือความภาคภูมิใจที่คุณอยากจะบอกกับตัวเองหน้ากระจกทุกๆวันว่าเธอเก่งมาก สิ่งที่เธอทำสิ่งที่เธอผ่านมาได้ สิ่งที่เธอคิดในทุกๆวันนี้เธอเก่งมากๆคุณอยากจะบอกกับตัวเองแบบนั้นทุกวัน คุณรู้สึกถึงมันทุกวัน และสิ่งนี้แหละ มันคือสิ่งพิเศษ สิ่งนี้แหละมันคือพลังงานที่ มีค่ามหาศาลที่จะดึงดูด เอาความสำเร็จต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้รับการร่วมมือจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพลังงานบวกต่างๆ เพราะความมั่นใจในตัวคุณ เพราะความกล้าหาญในตัวคุณ เพราะความภาคภูมิใจในตัวคุณ มันเป็นสารตั้งต้นที่จะดึงดูดเอาพลังงานดีๆเข้ามาหาคุณ เพียงแค่คุณเปิดใจที่จะเรียนรู้มันเพิ่มเติม ตัดความกลัวออกไป ตัดความสงสัยออกไป มีแต่ความภาคภูมิใจ มีแต่ความ สุข มีแต่พลังงานบวก มันคือความสำเร็จ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณเข้าใจแม่หมอว่า คุณประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ มันเหมือนคุณได้ลิ้มรสของความสำเร็จแล้ว เพราะไพ่เดอะซันขึ้น คุณได้ลิ้มรสของความสำเร็จแล้วแม่หมอเชื่อแบบนั้นนะ เพราะแม่หมอก็สัมผัสได้ถึงความสำเร็จที่คุณได้ลิ้มรสแล้ว แต่มันเป็นแค่การเริ่มต้น มันเป็นแค่การเริ่มต้น ของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคุณเท่านั้นน่ะ ในตอนนี้คุณก้าวเข้ามาสู่วงกลมของความสำเร็จ ไซเคิล ที่ มันมีแต่ความ success มันมีแต่เส้นชัย มันมีแต่ เขาเรียกว่าความอิ่มเอมใจอ่ะ ไม่ว่าคุณจะ อยากหาความรู้เพิ่มเติม หรืออยากไปเรียนรู้สิ่งไหนๆเพิ่มเติม หลังจากนี้ คุณจะได้เรียนรู้แบบอิ่มเอมใจ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คุณต้องการทำ ในทุกๆเรื่องอ่ะ แม่หมอว่า พลังงานของคุณเปิด แบบ เปิดแล้วอ่ะ ไม่ใช่แง้มเปิดอ่ะ แม่หมอว่ามันเปิดแล้ว ทีเนี้ยพลังงานบวกต่างๆ หรือ สิ่งที่มันจะมาเกื้อหนุนคุณทุกอย่างเลยอ่ะ สิ่งที่คุณต้องการทุกอย่างมันกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ จากการที่คุณเปิดพลังงานของคุณแล้ว ไพ่สองไม้เท้ามันเป็นการ ออก ผจญภัย มันเป็นการแบบท้าทายตัวเองอ่ะ มันเป็นการเขาเรียกว่า challenge คือสร้างศักยภาพอ่ะ คุณเปิดประตูของตัวเองแล้วอ่ะ คุณขุดศักยภาพของตัวของคุณอ่ะ ออกมาแล้ว แล้วคุณอยากจะโชว์ละ คุณอยากทำให้มันโตมากขึ้น คุณอยากทำให้มันดีขึ้น นี่คือส่วนสำคัญมากๆ และนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ มันมีติดอยู่อย่างเดียวก็คือว่า ยังมีความลังเลอยู่บ้างนิดหน่อย ยังมีประเด็นในใจนิดเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ที่มันยังติดค้างในใจ ตรงนั้นก็พยายามเคลียร์มัน พยายามเคลียร์ออกให้หมด เคลียร์ได้ง่ายนะ แม่บอกว่าสำหรับคุณไม่ยาก เพียงแค่คุณไม่ไปโฟกัสที่มันน่ะ ห้าถ้วยมันเป็น 5ถ้วยอ่ะมันคืออะไรที่มันไม่โอเคอ่ะ แล้วเราลืมมันไม่ได้อ่ะ ดังนั้นน่ะเราจะลืมมันได้ยังไงก็คือเราไม่ต้องไปโฟกัสที่มันเราหันมาถ้วยที่ยังไม่ล้มสิ มีในชีวิตของคุณในตอนนี้มีถ้วยที่ยังไม่ล้มอยู่ความรู้สึกดีๆของคุณยังมีอยู่ รอบตัวคุณยังมีความรู้สึกดีๆอยู่เพียงแต่คุณโฟกัสที่มันหรือเปล่าเท่านั้นเอง และถ้าคุณอยากจะให้ตัวเองแบบ โฟมากขึ้นเนี่ยคุณก็จงตัดเอาพลังงานที่มันยังติดค้างอยู่มันเป็นพลังงานที่ไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะติดเล็กๆแม่หมอไม่เห็นถึงอะไรที่มันเยอะแยะอะไรเท่าไหร่ ก็พยายามดึงเอาพลังงานบวก ดึงเอาความรู้สึกดีๆ vibration ดีๆเหมือนตอนที่แม่หมอแบบ ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอะไรที่ยากมากที่แม่หมอจะไม่อ่านคลิปอะ ถ้าเป็น FC แม่หมอมานานเนี่ยจะรู้เลยว่าแม่หมอยากมากที่เธอจะไม่ <laughs> อัดคลิปลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีสัญญาณบอกมาสักระยะหนึ่งแล้ว ว่า แม่หมอจะต้องแบบเหมือนชาร์จพลังงานบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ จริงๆเป็นการบอกมาสักระยะแล้วเป็นเดือน2เดือนละแต่แม่หมอก็ยังไม่ได้ชาร์จพลังงานจนต้องถูกบังคับ <laughs> ถูกบีบให้ชาร์จพลังงาน ก็โอเค แต่ก็ปล่อยวางแล้วก็โฟกัสแต่ความสุขรอบตัวได้พักผ่อนนะได้มีเวลาพักผ่อนได้แบบปล่อยวางได้สมองโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองในแง่ดี มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่ก็คิดถึงพวกคุณทุกๆวันแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นห่วงทั้งหน้าไมค์ทั้งหลังไมค์เป็นห่วงแม่หมอก็ดีใจมากๆเลยที่ แม่หมอมีเพื่อนร่วมทาง <laughs> มีเพื่อนๆที่ยังห่วงใยมีเพื่อนๆที่ยังแบบ โอเค ยังคิดถึงกันอยู่แม่หมอก็คิดถึงพวกคุณทุกคนนะคะ มาดูต่อ ก็ให้มองในแง่ดีแล้วกันนะให้มองในแง่ดี มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอก มันไม่มีอะไรที่จะมาฉุดยั้งเราได้ มันไม่มีความกลัวใดที่จะมาทำลายความฝันของเราได้ ไม่มี จริงๆแม่หมอจะต้องบอกกับพวกคุณทุกๆคน เพราะช่วงหลายวันที่หยุดไปก็ สิ่งที่แม่หมอหยุดไปมันไม่มีสิ่งใดจะมาทำลายความฝันหรือเป้าหมายในการทำงานของแม่หมอได้เลยในทุกๆวันแม่หมอก็มีเป้าหมายเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ไป reset พลังงาน ไป นั่นแหละไป reset ระบบอะไรของตัวเองใหม่อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง ก็พวกคุณก็เช่นกัน reset ตัวเองใหม่ สร้างพลังงานบวกให้ตัวเองใหม่ อะไรน่าตื่นเต้นกำลังรอพวกคุณอยู่ หลังจากนี้ อะไรน่าตื่นเต้นรอคุณอยู่แน่นอนมันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วมันจะมีอะไรแบบ ให้คุณได้ท้าทายตัวเองให้คุณได้ออกผจญภัยให้คุณได้ คือสนุกแน่นอนแม่หมอบอกกับคุณไว้เลยนะมันสนุกแน่นอนสำหรับคุณ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ Six of Wands ชัยชนะ อย่างที่แม่หมอบอกไปนะ คุณเข้าสู่ไซเคิล ของชัยชนะ ก็คือไม่ว่าคุณจะ มีเป้าหมายในเรื่องใด คุณพิชิตมันได้ทุกเรื่องอะเอาจริงๆ แต่ทำมันทีละเรื่องก็แล้วกัน ทำมันทีละเรื่อง ทำไปทีละเปาะ วางระบบแบบแผนให้ดี แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง The Sun แล้วก็6ไม้เท้าเนี่ย ข้อความด่วนในวันนี้เท่ากับคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จในชีวิต แล้วก็สองเหรียญนะคะ 2เหรียญ 2เหรียญ9ถ้วย ราชาถือไม้เท้า แล้วก็10ไม้เท้า ใต้สำรับเป็น Judgment นะ โลกใบใหม่ ฟ้าใหม่ ฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้วนะ ว้าว Judgment กระโดด ฟ้าเปิดจริงๆ ฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้ว สัญญาณต่างๆ ความสำเร็จ หรือสายสัญญาณจากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะส่งมาหาคุณเป็นระยะระยะ เพื่อเสริมทัพ เพื่อเกื้อหนุน เพื่อช่วยเหลือคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเก่า คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ไม่มีความบังเอิญที่คุณเข้ามา คุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น เวอร์ชั่นเก่าๆของคุณ มันจะถูก reset ไป แล้วมันจะเข้าสู่เวอร์ชั่นใหม่ที่เป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต และสิ่งที่คุณทำมันจะเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักหรือสิ่งใดๆก็ตาม ทุกสิ่งในชีวิตของคุณจะเติบโตมากขึ้นจาก passion ในตัวของคุณเอง คุณจะรู้สึกคุณมีไฟมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่า power ในตัวเองมันมากขึ้นเหลือเกิน คุณรู้สึกแบบนั้น แล้วมันเป็นอะไรที่ ตื่นเต้นสำหรับคุณ แม่หมอเห็นถึงความตื่นเต้น เห็นถึงความสุขใจ ถึงแม้งานจะเยอะขึ้น ถึงแม้ว่า มันเหมือน เขาเรียกว่าอะไร คุณจะยุ่งมากขึ้นอ่ะ ถ้าบางคนทำงาน2งานอย่างเงี้ย หรือทำอาชีพ2อาชีพอย่างเงี้ย มันจะดูมีภาระมากขึ้น แต่ไอ้ภาระของคุณน่ะ คุณเคลียร์ได้อ่ะ คุณ balance ตัวเองได้ เพราะมันคือ passion ของคุณ มันคือส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ นั่นเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ คือการที่คุณมีความสุขกับงานที่คุณทำ ความสุขกับงานที่คุณทำเป็นตัวส่งพลังงาน ให้จักรวาลได้รับทราบ มันเป็นเรดาร์ให้จักรวาลได้เห็น ให้เห็นเรดาร์ของคุณว่า คุณยืนอยู่ตรงนี้นะ คุณต้องการความสำเร็จนะ จักรวาลเล็งเห็นถึงความพยายาม เล็งเห็นถึงพลังงานบวกพลังงานดีๆในการใส่ใจ ในงานที่คุณทำ แล้วเขาจะส่งการช่วยเหลือ มันไพ่6เหรียญ ไพ่6เหรียญกับ6ไม้เท้ามาประกบกัน เท่ากับคุณจะได้รับการช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จ คุณไม่ได้เดินลำพังเพียงคนเดียว แน่นอน แม่หมอพูดย้ำตลอดเวลาว่าพวกเราทุกๆคนบนโลกใบนี้เราไม่ได้เดินลำพังเพียงคนเดียว ถึงแม้ ครอบครัวหรือเพื่อนฝูง หรือคนรักหรือใครก็ตามที่เขายังไม่เข้าใจพวกคุณ แต่มีพลังงานบวกพลังงานดีๆคอยเข้าใจคุณอยู่ พลังงานที่คอย support ที่คอยช่วยเหลือ เขาคอยสนับสนุนคุณอยู่ ในตอนนี้คุณคอยสังเกตสัญญาณให้ดี คอยสังเกตคลิปต่างๆ ข้อความต่างๆ แรงบันดาลใจ ที่มันผุดขึ้นมา เป็นอะไรที่มันปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเราอยากทำตรงนี้ ก็ทำเลย ถ้าตราบใดที่มันไม่ได้เดือดร้อนใครนะ คุณทำไปเลย ไม่ได้เดือดร้อนตัวเอง ไม่ได้เดือดร้อนผู้อื่นเนี่ย นั่นแหละคือ power ในตัวของคุณ นั่นแหละคือพลังที่ ไม่มีใครสามารถมาต้านทานได้ คุณมีพลังและมี power มากๆเลยนะ พวกเราทุกๆคน พวกคุณทุกๆคนที่เข้ามาเจอคลิปแม่หมอ พวกคุณ เก่งและก็มีความสามารถกันทุกๆคน ราชาถือไม้เท้าเนี่ย ก็คือเป็นคนที่เก่งอ่ะ เป็นคนที่สามารถคุมทุกสถานการณ์ในชีวิตของตัวเองได้ แล้วบางคนสามารถคุมสถานการณ์ รอบตัวได้ด้วยอ่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนฝูงหรือคนอีกหลายๆคนได้เป็นอย่างดี คุณจะทำให้ทุกคนเขาเห็นถึงศักยภาพของตัวคุณนะ แล้วเขาจะต้องยอมศิโรราบต่อศักยภาพของตัวคุณ อย่าหวั่นไหว อย่าหวั่นไหว อย่าหวั่นเกรง อย่าไป แคร์กับพลังงานลบบางพลังงานนะ ที่มันเป็น5ถ้วยเมื่อกี้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปแคร์ ไม่ต้องไปสนใจความรู้สึกตรงนั้น ไม้ไพ่ช่วยบอกอีก3ใบนะคะ อะไรที่มันไม่โอเค ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไป อะไรที่มันเสียไปแล้ว ปล่อย ต้นไม้ต้นนี้ แม่หมอนึกถึง ต้นสักอะ ต้นสัก ไม่รู้นะ แม่หมอไม่แน่ใจไอ้ข้อมูลที่แม่หมอได้รับมานะ คือเขาจะมีการเผาไหม้อย่างนี้หรือเปล่า เพื่อให้ ตัวไม้อะแกร่งขึ้นหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าแม่หมอไม่แน่ใจนะ นี่แหละคือตัวคุณ คือทิ้งพลังงาน ทิ้งตัวตนเวอร์ชั่นเก่าๆไปเลย แล้วลุยต่อ เดินหน้าต่อ ไอ้เวอร์ชั่นเก่าๆอ่ะ มันล้าสมัยละสำหรับคุณอ่ะ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ละ มันมีอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับคุณเสมอ แล้วสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะ มันแค่ข้างบนนะ ไฟที่มันไหม้มันแค่ข้างบน มันไม่ได้ไหม้ที่ราก เดี๋ยวมันจะเกิดผลิดอกออกผล ผลิใบใหม่ เหมือนต้นสักอ่ะ ประมาณนั้นเลยที่แม่หมอนึกถึง คุณยังมีความกังวลอย่างที่แม่หมอบอกไปนะเนี่ยในการเดินทางในครั้งนี้ของคุณนะแม่หมอถือว่ามันเป็นการเดินทางแล้วกันเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้น แต่คุณยังไม่มั่นใจศักยภาพของตัวเองเท่าที่ควรยังเก็บไว้เล็กน้อยอ่ะยังรู้สึกแบบเฮ้ยเราจะดีขนาดนั้นเลยเหรอเราจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเก่ง คุณเก่งคุณเก่งกว่าที่คุณคิดคุณดีกว่าที่คุณคิด คุณในจิตในใจของคุณนะคุณรู้อยู่ว่าคุณเก่ง แต่เพียงแค่มันจะมี ความเคยชินบางส่วนเท่านั้นเอง ที่มันมาปิดบังเราไว้ว่าเราไม่เคยคุณอาจจะไม่เคยกล้าแสดงออกในเรื่องนี้ไม่เคยทำในเรื่องนี้ดีเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น memory เก่าๆ memory เดิมๆแต่ไอ้ memory เก่าๆ memory เดิมๆอ่ะมันก็ไม่ใช่ส่วนที่ถูกต้องเสมอไป เนี่ยเพราะว่าดาบของคุณอยู่ที่กระเป๋าเนี่ยแล้วมีไฟด้วย ดาบมีไฟด้วย ดังนั้นคุณจะต้องมั่นใจในตัวเอง ว่าคุณกำลังเดินเข้าสู่ความสำเร็จในชีวิต คุณจะต้องสร้าง power ให้ตัวเองให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมาพร้อมกับการฝึกฝนการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้การที่คุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการคุณต้องฝึกฝนคุณต้องเริ่มเรียนรู้คุณต้องเริ่มก้าวเดินเข้าไปสู่สิ่งนั้น เราจะไม่รอให้ความสำเร็จเดินมาหาเรา เราจะเป็นคนเดินไปคว้าเดินไปหยิบเส้นเขาเรียกอะไรธงแห่งความสำเร็จ หรือคุณพกเอาธงแห่งความสำเร็จไปพิชิตบนยอดเขาให้ได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็ไพ่ใบนี้ คุณกำลังเดินทางคุณกำลังเดินทางการเดินทางของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่ใช่การเดินทางทางกายภาพแต่มันเป็นการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณมันเป็นการเดินทางเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในอนาคตข้างหน้าการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันแม่หมอเรียกว่าการเดินทาง เราเดินทางบนเส้นทางของจิตวิญญาณเราเดินทางบนเส้นทางของการใช้ชีวิตเนี่ยมันเส้นทางมันคล้ายๆกัน นะเพียงแค่เส้นทางของจิตวิญญาณเพียงเส้นทางของจิตวิญญาณเนี่ยเราต้องใช้จิตใช้ใจ ในการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตด้วยโดยที่เราไม่ได้ปล่อยตัวเองคล้อยตามไปกับภายนอกเราคล้อยตามเราไปตามสภาวะก็จริงแต่เราหันกลับมาเข้าสู่ภายในเราทุกๆวันนั่นแหละเขาเรียกว่าการเดินทางกับจิตวิญญาณ วันนี้อารมณ์เป็นแบบไหนวันนี้โกรธใครไหมวันนี้เสียใจอะไรไหมวันนี้ดีใจอะไรไหมทุกๆวันจะต้องหันกลับมาพิจารณา ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อที่จะมันเหมือนเป็นแผนที่ในการที่จะเดินในวันพรุ่งนี้ เรารู้แล้วว่าวันนี้เรามีอารมณ์แบบไหนเรามี passion แบบไหนเรามีความสุขความทุกข์อะไรยังไงให้กลับมาวิเคราะห์ในทุกๆวัน เพื่อให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องใช้แผนที่ คุณไม่จำเป็นจะต้อง เป็นแบบฉบับอย่างที่ใครเขาเคยบอกมา ว่าตรงนี้ไปอย่างนี้ มีบางคนบอก จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปเส้นนี้เส้นนี้แต่คุณอาจจะไปอีกเส้นทางหนึ่งก็ได้ บางทีคุณอาจจะไปทางนครสวรรค์ทะลุเข้ากำแพงเพชรบางทีคุณอาจจะไป พิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยเข้าอุตรดิตถ์อะไรไปก็ได้อะ มันไปได้หลายเส้นทางมันแล้วแต่ความรู้สึกของคุณว่าคุณอยากจะไปท่องเที่ยวระหว่างทางตรงไหนบ้าง ไม่มีอะไรที่ตายตัวสำหรับคุณใช้สัญชาตญาณของตัวเอง ใช้ความรู้สึกของตัวเองนำทาง คุณมีคำตอบทั้งหมดอยู่ที่จิตใจของคุณแล้ว พวกเราทุกๆคนนะแม่หมอเชื่อได้นะว่า พวกเรามีคำตอบของเราแล้วเพียงแค่เราไม่มั่นใจตัวเองมากพอเท่านั้นเอง การที่คุณมาเจอแม่หมอ การที่คุณได้มาเป็นเพื่อนในช่องของแม่หมอ แม่หมอเชื่อได้ว่าพวกคุณมีคำตอบอยู่ในใจแล้วพวกคุณ รู้ว่าตัวเองจะต้องทำยังไง แต่พวกคุณอาจจะต้องการเพื่อน ที่จะแบบ เฮ้ยเรามีเพื่อนนะเราไม่โดดเดี่ยวนะ เพราะแม่หมอเองก็เหมือนกัน การที่แม่หมอทำตรงนี้แม่หมอก็รู้สึกว่า เราลองทำซิเรามีเพื่อนไหมเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะพอเราทำมาแล้วเราก็มีเพื่อน คุณก็เช่นกันคุณก็มีเพื่อนๆทุกคนในช่องของแม่หมอรวมถึงตัวแม่หมอเองเป็นเพื่อนของคุณในการ เดินไปด้วยกันกับคุณถึงแม้เส้นทางของแม่หมอจะไม่ได้เหมือนคุณก็ตาม แต่เส้นทางเดียวของพวกเราทุกๆคนก็คือการใช้หัวใจการใช้จิตวิญญาณของพวกเรานำทางการทำในสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับตัวพวกเราเองทุกๆคน และการทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวพวกเราเองเนี่ยเชื่อได้เถอะมันดีที่สุดสำหรับคนอื่นด้วย เพราะมันคือพลังงานที่ดีมันคือพลังงานบวกเฝ้าสังเกตตัวเองว่าสิ่งดีๆมันเข้ามาหรือเปล่า ความสุขมันเข้ามามากขึ้นหรือเปล่า ถ้าความสุขมันเข้ามามากขึ้นสิ่งดีๆมันเข้ามามากขึ้นทำมันต่อ ทำมันต่อไปถ้าความทุกข์มันมากขึ้นให้สังเกตว่ามีอะไรผิดพลาดแล้วหันกลับมาวิเคราะห์ในทุกๆวัน นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้อง ใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นเหมือนแผนที่ในการนำทาง คำตอบทุกอย่างมันอยู่ที่จิตวิญญาณของคุณนะคำตอบทุกอย่างมันอยู่ที่ภายในใจของคุณแล้ว คุณรู้คำตอบนั้นดีจงใช้สัญชาตญาณของตัวเองนำทางคุณจะประสบความสำเร็จและแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณก็รู้แล้วด้วยว่า คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จคุณอิ่มเอมใจคุณมีความสุขมากขึ้นในชีวิต ชีวิตดีขึ้นแหละ ชีวิตดีขึ้นถึงแม้มันจะไม่ได้ดีขึ้นอะไรมากมายสำหรับบางคนนะ แต่คุณก็มีความสุขมากขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยส่วนบางคนก็แบบโอ้โหชีวิตแบบพลิกผันเลยชีวิตดีขึ้นมากเลยแม่หมอก็ยินดีกับพวกเราทุกๆคนเติบโตไปพร้อมๆกันกับช่องแม่หมอนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ฝากติดตามรับชมช่องแม่หมอต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ